บ้าจริง ทำไมพวกเราต้องมาเขียนจดหมายขอโทษ ทั้งๆที่ลอลิซ่าเป็นคนเผาห้องด้วย
เออจริงนายไปไหนนี่ เมื่อกี้เห็นนั่งกินน้ำแข็งใสอยู่ครับ
เฮ้ยเผาห้องเสร็จแล้วไปนั่งกินน้ำแข็งใสเนี่ยนะ
เอ้าก็น่าจะร้อนหรือเปล่าเออเผาห้องเสร็จมันก็ต้องร้อนสิฮะ เออมีเหตุผลมีเหตุผล
กล่องดินสอของชี่ไหม้หมดเลย ริชชี่เรามีกล่องดินสอสองอันนะ อืม เล่น จะอวดทำไมไม่เห็นเหรอว่าชี่ไม่เหลืออะไรเลย ฮะ นี่สินะ ที่เขาบอกกันว่าจะให้ดูว่าใครเป็นมิตรอะให้ดูตอนลำบาก อืม เอ๊ะ คิดฉัน หมายถึง
เฮ้ยขี้คลาแล้วเออไปบอกป้าผอไหมเปลี่ยนเป็นบำเพ็ญประโยชน์เอาไหมปลูกพร้าวรอบโรงเรียนป่ะนี้เออเอาไหม อย่าเลยครับต้นไม้จะรู้สึกยังไงที่ต้องโตมาด้วยน้ำมือคนอย่างเราโอ้ มึงคิดมากไปหรือเปล่าเออ
เฮ้ยไม่ทนแล้วลอลิซ่านางแม่นางปีศนาง ฉันจะฉันจะฉัน ออกไปจากชีวิตฉันซะ คิดว่าได้ด่าออกไปแล้วจะรู้สึกโล่งซะอีก โล่งจริงๆด้วยโอ้สบายใจโอ้ชอบจังชอบจังชอบจัง
ฮะ
อยากได้อีกอยากได้อีกอยากได้อีกเอาละอืมลอย
เลเช่สติครับ ไม่เราไม่ควรมีสตินะเพราะมันจะทำลายอาการอยากด่า โอ้
โอเค ลอยพอแล้วริชชี่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก เฮ้ย ถ้าหายใจเข้าลึกๆและใจเย็นขึ้นมาก็ลืมคำด่าหมดนะสิ
โอ๊ย ถ้าลืมก็ช่วยกันคิดใหม่ได้ค่ะเดี๋ยวนะครับเราไม่ได้ต้องช่วยกันห้ามหรอครับหรือว่ากูเข้าใจอะไรผิดวะ จริงๆเราก็ไม่ชอบลอลิซ่าเหมือนกันค่ะนิสัยไม่ดี
นี่ที่ก็ทำแบบนั้นน่ะอาจจะมีเหตุผลก็
อย่าไปคิดแทนเขาสิคะ เขาอาจจะแค่นิสัยไม่ดีเฉยๆก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคตามนั้นเลยมันเลว
เออตอนนั้นเลิกเขียนจดหมายขอโทษแล้วมา list ทุกคำด่าที่เคยเจอเพื่อใช้กับเธอคนเดียว
ด่าเป็นคำคล้องจองดีไหมจะได้ดูมีศิลปะ
ไม่เลยถ้าอยากให้ดูมีศิลปะนะมึงด่าแล้วระบายสีไปพลางก็ได้อ่ะ กูว่าจะไม่ด่ากันเองแล้วเชียวเออมึงก็ยุกูจัง
ยาฮูเป็นอะไร
เจ็บค่ะมีแต่คำด่าแรงๆทั้งนั้นเลย
โธ่
เดี๋ยวนะ มึงเขียนเองไม่ใช่เหรอ ขอดูหน่อยครับ ทำไมด่าแรงจังครับ ด่าแรงมากครับ
ทุกคน อย่าร้องสิ
พี่ชี่กูว่า มึงหยุดเลยนะกึ๊บกึ๊บกึ๊บ ฮึบ กูภูมิใจในตัวเองจังที่ยังอดทนคบกับพวกมึงได้
อยากจะเป็นคำตอบ ที่เธอชอบกว่า